いらっしゃいませขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MuTORA กันด้วยนะคะ คลิปนี้ก็อยู่กับเสืออีกเช่นเคยกับรายการพลีชีพกันพลานั่นเองนะคะ คลิปนี้เสือจะมาลงสี ปืนของน้อง Destiny นะคะ แล้วก็ เหมือนเดิม <laughs> ปากกาอะคริลิกเจ้าเดิมนะคะ เนื่องจากคลิปที่แล้วนะคะ มีคอมเมนต์ถามหา อยากแบบเหมือนว่าอยากดูช่วงลงสี ก็เลยโอเค เดี๋ยวคลิปนี้จะทำให้ดูว่าเสือน่ะ ลงสีด้วยปากกายังไงนะคะ ไปดูกันเลย ตรงนี้ก็จะเป็น part ของปืนนะคะ แล้วก็สีของปืนเนี่ยจะมีแค่สีเขียวขี้ม้ากับสีแดงนะ แต่ว่าสีมันไม่มีเขียวขี้ม้าเราก็เลยคิดว่า สีที่มันใกล้เคียงที่สุดก็คงจะเป็น เขียวนี้นะคะ ที่มันออกพาสเทลหน่อยๆ แล้วก็สีแดงเหมือนเดิม สีมันจะไม่ได้ตรง 100% นะคะ เราจะแบบ ใช้สีที่ใกล้เคียงเอา ตรงนี้เนี่ยเสือก็จะใช้ กระดาษทรายนะคะ เบอร์ 800 นะ ขัดก่อน เพราะว่าเนื้อพลาสติกมันเป็นสีน้ำเงิน แล้วสีที่เราจะลงอ่ะมันเป็นแค่สีเขียวอ่ะ กลัวว่ามันจะติดยากนะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวจะขอขัดสักหน่อยนะคะ การขัดก็จะ ขัดไปในทางเดียวกัน แต่ว่าไหนๆก็จะลงสีกันเลยว่าอาจจะขัดแบบช่างหัวมันเถอะ ขัดไป ก็จะเห็นเป็นรอยที่เราขัดไปเนี่ย เป็นร่องรอยที่มันสะท้อนแสง เดี๋ยวเราจะ ลองเลยว่าสีเขียว ถ้าลงเขียวเลยเนี่ย มันจะติดไหม ถ้าไม่ติดก็อาจจะต้องลงขาวก่อน วิธีการลงนะคะ เสือจะ ปัดไปในทางเดียวกัน สมมติตรงนี้ก็ปัดนี่ลง โอ้ สีติดดีเลยนะเนี่ย ให้มันไปในทางเดียวกันนะคะ เห็นไหม รอยแปรงก็คือไปในทิศทางเดียวกัน นะ ส่วนปืนก็คือมันเป็นเขียวอะนะ เขียวนี้มันใกล้เคียงสุดแล้ว เพราะว่าเขียวอื่นมันจะเป็นแบบ เขียวนีออนหน่อยๆ ตรงในหลุมในอะไรก็ทาๆไปเลยนะคะ ตรงนี้จริงๆมันจะเป็นสีดำ เดี๋ยวค่อย ไป ใช้สีดำทาอีกรอบหนึ่ง นี่นะ ก็จะทาให้มันเป็น ด้านเดียวกันนะคะ ตรงนี้มันเป็นสีแดงก็เดี๋ยวเราจะทาเขียวไปก่อนเลย นี่ น่าจะเป็นเพราะว่าเราขัดงานด้วยนะ มันก็เลย ทาง่ายขึ้นนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย เนี่ยเห็นปะ มันจะมีร่องรอยของความ สีน้ำเงินอะมันยังโผล่ขึ้นมาอยู่ เนี่ย ตรงเนี้ยเนี่ยที่สีมันกำลังแห้ง อันนี้ก็คือสีต้องลงทับนะคะ ไม่สามารถลงได้รอบเดียว ดูจาก อันนี้แล้ว ตอนที่ลงตัวทั้งหมดก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ลงไปเลย บอกเลยว่ามันสนุกตอนทาเนี่ย เหมือนถ้าจำไม่ผิดตรงนี้มันจะเป็นสีแดง แล้วเราทาเขียวไปก่อน ทีนี้ก็รอแห้งนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ำอีกรอบหนึ่ง โอเค อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ จะเห็นว่ามีโซนตรงนี้ที่เราจิ้มๆไปยังไม่แห้ง ก็ไม่เป็นไร ปาดไปเลย ปาดทับ ได้เวลาปาดทับค่ะ จนกว่าเราจะพอใจอะ แต่ก็ต้องยอมรับถึงความหนาของชิ้นงานด้วยนะ นี่นะคะ ปาด มันจะไม่เนียน อันนี้ดูดีขึ้น เห็นไหม ดูแบบชัดขึ้น เด่น สีน้ำเงินแบบเริ่มโดนกลบไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ก็มาเก็บขอบ ตรงขอบเมื่อกี้ลืมขัด อันนี้ก็รอแห้งอย่างเดียวเท่านั้น คิดว่าลง2รอบก็น่าจะโอเคแล้วล่ะ มันได้แค่นี้แหละ เพราะว่ามันจะแบบ ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เนียนนะ ไม่ได้เนียน 100% นะคะ แค่ว่าทาได้ เดี๋ยวพอแห้งเราก็จะไปลงอีกด้านหนึ่ง ตอนนี้สีก็ได้แห้งทั้งสองด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะ แต้มสีแดงตรงจุดที่มันต้องลงสีแดงนะ คิดว่าน่าจะลงได้แบบดีเลยแหละ แต่จะเปื้อนหรือเปล่า คือพอถ่ายคลิปไปด้วย เราต้องแบบมองไกลนะ ที่จริงควรลงสีแดงก่อนเนาะ เปื้อนอีกแล้ว เปื้อนจริงด้วย ไม่ ตามมีตามเกิดแล้วกันนะคะ ชิ้นนี้ คือปกติเราจะแบบเอาหัว หน้าจุ่มกับชิ้นงานเลยเว้ย อันนี้แบบต้องอยู่ไกลๆอะมองไม่เห็นอะ พยายามสุดๆ เรียบร้อย ตรงที่มันเปื้อนจริงๆก็เอาสีเขียวเก็บได้ แต่ว่าเราต้องแบบ นั่งเพ่งนะ นั่งเพ่งนั่งจ้อง เอามือไปจับยังไม่ทันแห้งเลยดู ชีวิต ช่างหัวมัน โอเค ก็วิธีลงสีก็จะประมาณนี้เลยนะคะ จะเห็นว่าสีเขียวมันเห็นปะ มันก็เนียนของมันอยู่ เนียนระดับหนึ่งอย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะคะ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีเลย เสียดายว่าสีมันอาจจะแบบไม่ได้ตรงเป๊ะ 100% นะ ก็ เอามาใส่กับน้อง สภาพน้องตอนนี้ก็คือเหมือนไปคลุกฝุ่นมานะคะ เพราะว่า เพิ่งซื้อเคลียร์ด้านมาแล้ว ดันไปพ่นเลย ในวันที่อากาศไม่แจ่มใส ใจร้อน ไม่รู้ว่ามันต้องพ่นในวันที่มีแดด พ่นไปเลย น้องก็คือเหมือนตัวคลุกฝุ่นไปแล้วตอนนี้ ตอนที่เราทำสีทั้งตัวนะ เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะ อย่างที่บอกว่า เวลาเราทำสีอะคือหัวเราจุ่ม แบบ จุ่มเข้าไปกับตัวงานอะคือตาแบบห่างกันแค่แบบ อย่างเงี้ย เข้าใจว่าแบบเราต้องเพ่งอะเราก็เลยแบบไม่รู้เราจะถ่ายคลิปยังไงเหมือนกัน คือกล้องมันต้องแบบตั้งออกมาถูกปะ ขนาดคลิปแค่แบบเนี่ยแค่ทาปืนอะเรายังรู้สึกยากลำบากเลย นี่นะอวดปืน อวดปืน มีปืนแล้ว <laughs> มีปืนระดับที่สวยงามนะคะ ก็เช่นเดิมนะคะว่าคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อยนะคะ อย่างที่บอกว่าทริคการระบายสีของเราก็คือปาดไปในทางเดียว มันเป็นทริคพื้นฐานของการระบายสีอยู่แล้วนะ ไม่ว่าคุณจะระบายสีอะไรก็ตาม มันก็ควรจะไปในทางเดียวกันนะคะ เหมือนสีน้ำอะยกเว้นสีไม้ตัดไป มันคือการระบายสีน้ำ ถ้าใครเคยเรียนศิลปะเนาะ ครูเขาก็จะสอนมาตั้งแต่มัธยมแล้วแหละว่า เวลาระบายสีอะให้ปัดพู่กันไปทางเดียวนะ ใช้ทริคเดียวกันเลยนะคะ เพื่อที่จะให้สีมันเนียนให้มากที่สุด แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันไม่ได้เนียนเท่า airbrush นะคะ นี่นะ อย่างที่ดูแล้วก็พอทาเสร็จแล้วก็จะไปพ่น clear ก็แล้วแต่คุณเลยอันนี้ ส่วนของเราก็คือเราพ่นผิดพลาด เป็นครั้งแรกที่เราพ่น เป็นครั้งแรกที่เราซื้อ clear มาเราไปพ่นนะคะ เพราะว่าวันนี้มีโอกาสได้ไปเดินแบบร้านกันพลาก็เลยแวะซื้อ clear มาแล้วก็ซื้อกันพลาตัวใหม่มาอีกตัวหนึ่งแล้วเดี๋ยวไว้จะรีวิวให้ดูในคลิปหน้านะคะ ส่วนน้องบาบาทอตอนนี้ก็กำลังติด decal อยู่นะคะ ก็ใครรอดูก็รบกวนรอกันนิดนึงนะ คนอื่นเขาก็น่าจะรีวิวกันไปหมดแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราอยากจะมาพูดในส่วนของเราด้วยเหมือนกัน ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการสนับสนุน ทุกการกดไลค์ ทุกกำลังใจขอบคุณมากๆนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันเข้ามาได้นะคะ เราไล่ตอบคอมเมนต์ตลอด เพราะว่าว่าง <laughs> ก็ไม่ได้ว่างขนาดนั้น แต่ว่าพอเห็นมันก็ชื่นใจไงก็เข้าไปตอบนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะคะ วันนี้เสือก็ขอตัวลาไปก่อน เราไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ แล้วทุกคนทักจุ๊บมั่ว บ๊ายบายค่ะ